มันต้องมีดีบ้างเลยวะเกมตกปลาเนี่ย <laughs> 30 ตุลา 1964 สองวัยรุ่นสาวหายตัวไป ข้อสันนิษฐานก็คือพวกเขาถูกจับตัวไปด้วย Transitus Cult ปัญหาเดียวก็คือพวกเขาอาศัยอยู่ในหมอกมืด สัญญาณวิทยุก็เข้าไม่ถึง พวกเขาส่งฉันไปตามหาพวกเธอและพาพวกเธอกลับมา ฉันภาวนาต่อพระเจ้าว่า ไม่ให้พวกเขาเป็นอะไร แต่นี่คือเกมตกปลาเนี่ยนะ คุณใส่เนื้อเรื่องผิดเกมหรือเปล่า นี่แน่ โอ้โหปลาตัวเบ้อเริ่มเลย <laughs> ว่ายผิวน้ำด้วย ปลาอะไรวะเนี่ย นี่แน่ อ้าว อันนี้คือกูได้ปลาไหมเนี่ย นี่แน่ เฮ้ย อันนี้คือได้หรือไม่ได้เนี่ยปลาเนี่ย นี่แน่ อย่างนี้ เอ้ย อันนี้กูตกได้หรือไม่ได้เนี่ยฮัลโหล เลี้ยวเรือได้ไหมเลี้ยวเรือ เลี้ยวเรือได้ไหม ฉันนั่งตกปลาไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ริมตลิ่งแล้ว อันนี้เป็นริมเรือ บ้าบอคอแตก ริมเรือได้ยังไง และนี่คืออะไร นี่คือการตกปลาหรือเปล่า อันนี้ทางบ้านเรียกว่าการตกปลาไหมครับ นี่แน่ สมมุติว่าผมหย่อนไว้เฉยๆอ่ะ มันจะเรียกว่าการตกปลาไหมนี่หมุนเบ็ด360องศา ไม่นะ ไม่มีปลากินเลย คือต้องปลาเขกหัวปลาอย่างเดียวใช่ไหมโยนได้โดนหัวปลาอย่างเดียว นี่คือการตกปลาขั้นสูงนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้ปลามันกระโดดใส่ เราแค่ ปลาใส่หัวมันก็พอ แถวนี้มันยิ่งเป็นปลาที่แบบว่าลอย เหนือผิวน้ำอยู่ด้วย เขาบอกว่าสถานที่นี้มันมีหมอกเต็มไปหมดเลยใช่ไหม น่าจะใช่นะ และนี่ก็น่าจะเป็นหมอกอย่างที่เขาว่าไว้ แต่ว่าอะไรมันพังล่ะ โอ้โห ปลากูเต็มลำแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห มีไม้กางเขนด้วย หมายความว่าไง เฮ้ย อันนี้อะไร นี่แน่ มีเสียงอื่นด้วยนะ นอกจากโชแม่ มีเสียงติดด้วย เอาปลามา คงหิวน่าดู คงอิ่มน่าดู กลับบ้านไป นี่ ตกได้ทุกอย่างเลยเหรอกูเนี่ย โอ้ โอ้ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ เอาไม่โดน ก็มาดีครับ อะไรกันวะเนี่ย โยนเบ็ดไกลๆหน่อย ไกลแค่ไหนฉันก็จับได้หมด เพราะว่าฉันคือ เซียนเบ็ดยอดนักตกปลาว่าไป <laughs>
เอาสิครับ อุ๊ย ไม่น่านะ ตกได้ไหม คุณคิดว่าผมควรจะตกดีไหมเอ๊ะไม่ตกหรอก กลัว ปล่อยมันเอ้ยเอาสักหน่อยไอ้เวน นั่นไง ศพเหรอ เป็นสัญญาณไม่ดีซะแล้วสิ ไอ้เวนเอ้ยคุณน่าจะปล่อยมันผ่านไป เฮ้ย ตกใจหมดเลย แต่เอ๊ะ ทำไมมีศพลอยมาโอ้โห ยังคงมีปลาอยู่นะ โอเค อาคิดซะว่า เมื่อกี้เป็น หุ่นแล้วกันเป็นตุ๊กตา อะไรอะ เสียงอะไรอะเสียงเรือเหรอ กูจะเอาให้ได้ <laughs> ไม่แน่ ก็มาดิครับ วิอะไรดำๆอะไรดำๆ ใช่หรือเปล่าอ๋อไม่น่าใช่นะครับ มานี่ อุ้ยไม่โดน มานี่ ยังคงเป็นปลาอยู่นะ กูไปถึงไหนเนี่ยกูจะต้องไปถึงไหน เฮ้ยชึบ ไม้กระดาน ปลาน้อย นี่แน่ วิธีตกปลาที่ถูกต้อง หากเซียนเบ็ดเนี่ยบอกว่าให้คุณตกปลาการใช้เหยื่อที่ดีมันไร้ค่า จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะหลักการตกปลาง่ายๆ คือคุณจะต้องมีความแม่นในระดับหนึ่ง แม่นในจุดที่คุณรู้ว่าปลามันอยู่ตรงไหนและคุณจะโยนเบ็ดไปตรงไหนได้แต่ว่า ตัวเหยื่อเนี่ยคุณแทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีเลย ขออย่างเดียว คุณเอาเหยื่อให้มันหนักๆพอโอ้โหเรือจมต่อหน้าผมเลยอุ้ย อุ้ยนี่ไฟดูดซะด้วย จงระวังไว้เรือนั่น เกิดอะไรขึ้นอุ้ยมีเป็ดด้วยอยากตกเป็ดนะครับ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ ก็มาดิครับ จับปลา วิเสียงอะไรอ่ะ อุ้ยเสียงอะไรเอ่ย อุ้ย โอ้โหนกหูกู โอ้ย เสียงบ้าอะไรวะเนี่ยกูตกเป็ดก่อน จะเป็ดขี้เลโอ้โหมาทางนี้ด้วย ตกได้ไหม ดึบนี่แควกเอ้ย น่ารัก นี่แน่เอามาอีกเนี่ยกูตกได้เนี่ยกูรวยไปแล้วเนี่ยถ้ามันมีความหมายอะไรนะ เกมคุณน่าจะทำให้แบบการตกของพวกนี้เนี่ย มันมีความหมายอะไรหน่อยนะ โอเคผมจำได้ว่าผมยังอธิบายให้คุณไม่เสร็จเลย ขั้นตอนการตกปลา หลังจากที่คุณเตรียม ทุ่นหนาๆแล้วเนี่ย คุณต้องมั่นใจว่ามันสามารถจมลงไปในน้ำได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเนี่ย ให้คุณง้างให้สุด <laughs> แล้วก็ฟาดไปบนหัวปลา คำนวณระยะ ห่างระหว่าง ตัวเด้งๆกับหัวปลาให้ดีแล้วคุณจะรู้ว่าอุ๊ เรือจมตกเยอะไป อ้าว คืออะไรครับ เป็นคนอยู่ติดทะเลนี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะ วันๆนี่ก็ตกปลานะปลาเก๋าทะเลนะ ก็ วิธีการตกเนี่ยก็น่าจะเหมือนเดิม ก็คือ ตามที่คุณบอสชูบอกไว้เลย ให้คุณฟาดลงไปที่หัวมัน จริงๆเนี่ย คุณแทบจะไม่ต้องใช้เบ็ดเลยซะด้วยซ้ำ เพราะว่า คุณใช้ไม้ถีหัวมันก็ได้ <laughs> ฉันจับปลามากไปแล้วแต่ทำไมฉันยังไม่ถึงท่าเรืออีกเนี่ย นั่นนะสิเอ้ย เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ก็เราโยนไปข้างหน้าแล้วกัน โยนทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเรามีอะไรที่น่าจับแล้วค่อยโยนเบ็ดไปแล้วกันไม่งั้นตกตายเลยนะ เป็นชาวเร่ก็อย่างนี้แหละนะ ตกปลาเกล่งเพราะว่า อะไร <laughs> เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลยังไงล่ะ เมื่อไหร่ฉันจะถึงทัทีหน้าท่าเรือเนี่ย ทนไม่ไหวแล้ว ตกจนง่วงแล้วเนี่ยจะบอกให้นะ นี่แควกสักหนึ่งทีเอาปลามา นี่น่าจะรวยแล้วแหละ กลับขึ้นฝั่งทีเนี่ยมาเรือแค่นี้รวยบอกเลย อุ๊ยเอาแล้วอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยรอบนี้รอบมันไม่เหมือนเดิมอุ๊ยอะไรอะ เดินไม่ได้ด้วยครับ โอ้ย อุ๊ย อะไรอะ อุ๊ยกูเดินไม่ได้ อย่า อย่าเพื่อนรัก